สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบจุดศูนย์สอง จุด ลดลงไป สิบสี่จุดห้าศูนย์ จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มบรรจุภัณฑ์ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ค้าปลีก ธนาคาร ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ขนส่ง การเงิน และก็กลุ่มการแพทย์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ JTS ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากเรื่องของราคาคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะ Bitcoin นั้นมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาในระยะ สองสาม วันที่ผ่านมา ทางด้านของ ASIAN วันนี้บวกขึ้นมา เจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ประโยชน์จากเงินบาทที่อ่อนค่า ซึ่งก็น่าทำให้ผลการดำเนินงานไตรมาสสองปีหกห้านี้ออกมาเติบโตได้ดี ทางด้านของ ซี เอ็ม ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบสามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ Sea Fresh บวกขึ้นมา เจ็ดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งหุ้นที่เกี่ยวกับอาหารในวันนี้ก็มีการปรับตัวกันขึ้นมา ก็น่าจะยังคงเป็นแรงหนุนมาในเชิงจิตวิทยาที่มาจากเรื่องของวิกฤตการขาดแคลนอาหาร ทางด้านของ บี ดับเบิลยู จี ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรง สิบห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้อานิสงส์มาจากประเด็นข่าวที่ทางด้านของกพช.นั้นให้เปิดรับซื้อไฟฟ้าเชื้อเพลิงจากขยะอุตสาหกรรม หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ที่อัตรา หกจุดศูนย์แปด บาทต่อหน่วย ทางด้านของ ที ซี เอ็ม ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นคาดว่าผลการดำเนินงานในปีนี้จะพลิกกลับมามีกำไรได้ ก็ได้แรงหนุนมาจากออเดอร์เฟอร์นิเจอร์ที่เติบโตได้แรง ทางด้านของ เอ็น เอฟ ซี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ หกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการ rebound กันขึ้นมาหลังจากช่วงที่ก่อนหน้านี้ก็มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรง ก็ยังคงเป็นการเก็งกำไรในประเด็นการเปิดให้บริการคลังน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ท่อส่งน้ำมันที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดมูลค่ากว่า สองจุดห้า พันล้านบาท ทางด้านของ ซี พี แอล ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ราคานั้น rebound ขึ้นมาหลังจากช่วงก่อนหน้านั้นปรับลงไปแรง แล้วก็ยังมีการเก็งกำไรในเรื่องของผลประกอบการปีนี้ที่คาดว่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น โดยออเดอร์ฟอกหนังนั้นเพิ่มกันขึ้นมามาก แล้วก็หนุนให้ทางด้านของกำลังการผลิตนั้นใกล้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของ ซี พี อาร์ วันนี้ราคาหุ้นขึ้นมาแรงถึง ยี่สิบ สี่จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ก็ราคานั้นดีดตัวกันขึ้นมาอย่างหลังจากปรับลดลงต่อเนื่อง ห้า วันทำการ โดยราคานั้นลงไปกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของสวัสดิ์ติดลบไป สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เอ็น แคป ติดลบไป สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็กดดันมาจากการที่สคบนั้นมีการประชุมเพื่อที่จะลดดอกเบี้ยเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ ทางด้านของ เค ซี อี ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮาน่าติดลบไป ห้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกห้านี้อาจจะชะลอตัวลงมาหลังจากจีนนั้นมีการล็อกดาวน์ ทางด้านของสบายเทคโนโลยีวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป แปดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เก็งกำไรเรื่องของการร่วมลงทุนใน สาม ธุรกิจ ก็คือเป็นธุรกิจต่อยอดในส่วนของ Smart สอง ธุรกิจ แล้วก็อีกหนึ่งธุรกิจเป็นธุรกิจ Cloud Infrastructure ทางด้านของ เอ เจ เอ ราคาหุ้นปรับลงต่อเนื่อง วันนี้ติดลบไปอีก แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเป็นการปรับตัวลดลงมาตาม cryptocurrency ที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคานั้นปรับลงมาแรง ส่วนทางด้านของ Jazz วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ สุธาติดลบไป สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ Principal Capital ติดลบไป สี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอช ติดลบไป แปดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โนวาติดลบไป แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากช่วงก่อนหน้านี้หุ้นต่างๆเหล่านี้นั้น ราคาถูกเก็งกำไรกันขึ้นมาค่อนข้างมาก และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ